สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกสอง นายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยได้กล่าวถึงกรณีที่นายณวัฒน์ สสพรรคเพื่อไทยจังหวัดขอนแก่น ที่ศาลขอนแก่นมีคำพิพากษาตัดสินให้ประหารชีวิตว่าหลังความเห็นของนักกฎหมายแตกเป็นสองฝ่ายว่าสถานะความเป็นสสต้องสิ้นสุดลงหรือไม่เมื่อศาลขอนแก่นมีคำพิพากษาลงโทษให้ประหารชีวิตและคดียังไม่ถึงที่สุดกรณีดังกล่าวมีความเห็นของสังคมและนักกฎหมายแตกออกเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายหนึ่งเห็นว่าเป็นคำพิพากษาเพียงแค่ศาลชั้นต้นคดียังไม่ถึงที่สุดจึงยังไม่น่าจะขาดจากความเป็นสสเพราะตามรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ มาตรา หนึ่งร้อยเอ็ด วงเล็บ สิบสาม ระบุไว้ว่า ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก ส่วนฝ่ายที่สองแย้งว่าสมาชิกภาพของสสสิ้นสุดลงแล้ว เมื่อศาลไม่ให้ประกันตัวตามรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ มาตรา หนึ่งร้อยเอ็ด ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ หก คือต้องคำพิพากษาให้จำคุกและถูกคุมขังโดยหมายศาล ซึ่งเป็นลักษณะต้องห้ามที่กฎหมายมีให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสเมื่อความเห็นของสังคมและนักกฎหมายแตกออกเป็นสองฝ่ายอย่างนี้ผู้ที่มีอำนาจวินิจฉัยประเด็นนี้ต้องไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้นผู้ที่ออกมาให้ความเห็นก่อนหน้านี้ที่ทำตัวเป็นนักกฎหมายใหญ่ก็ล้วนแล้วแต่กำมะลอทั้งสิ้นเพราะท้ายที่สุดเป็นหน้าที่ของสสไม่ต่ำกว่าห้าสิบคนที่จะร่วมลงชื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยได้หรือเป็นอำนาจของกกตที่จะดำเนินการได้ด้วยเช่นกันด้วยเหตุดังกล่าวตนในฐานะเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจึงจะนำความไปยื่นให้กับกกตได้ใช้อำนาจตามพรบว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง สองห้าหกศูนย์ มาตรา สี่สิบสี่ วรรค สี่ ในการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยว่า สถานะของนายณวัฒน์ เตาะเจริญสุข สสเขตเจ็ดจังหวัดขอนแก่นพรรคเพื่อไทย สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ มาตรา หนึ่งร้อยเอ็ด ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ หก แล้ว หรือยังไม่ขาดจากความเป็นสสตามมาตรา หนึ่งร้อยเอ็ด วงเล็บ สิบสาม เพราะคดียังไม่ถึงที่สุด
เรื่องของนภัสเนื่องจากว่า หลังจากที่ศาลขอนแก่นมีคำพิพากษาออกมาว่า
ประหารชีวิต อืม ในกรณีจ้างวานฮะ
มีความผิด นะครับในฐานะจ้างวานฆ่า
ครับ
อดีตปลัดอบจ
ครับ
จังหวัดขอนแก่นนี่นะครับมันมีประเด็นข้อกฎหมายออกมาสองประเด็นก็คือว่า กรณีดังกล่าวเนี่ยสถานภาพของคุณนวัฒน์เนี่ย
ครับ
ยังคงเป็นสสอยู่หรือไม่นะครับเพราะโดย รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนว่าคดีจะต้องถึงที่สุดเสียก่อนแต่ว่าก็มีคนแย้งว่า
อือฮึ
กรณีดังกล่าวเนี่ยน่าจะ หมดสภาพหรือสิ้นสภาพของความเป็นสสแล้วเนื่องจากว่า ในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยครับ
ครับ
ได้อ้างว่าหากมีลักษณะต้องห้ามตามมาตราเก้าสิบแปดเนี่ยนะฮะก็คือต้องคำพิพากษานะฮะถึงจำคุกเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็หมดสิ้นสภาพของความเป็นสสทันทีงั้นเมื่อความเห็นทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันมันขัดแย้งกันผมคิดว่า ต้องทำเรื่องนี้ให้ปรากฏก็คือสสห้าสิบคนมีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อ ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้วินิจฉัยเรื่องนี้แต่หากสสห้าสิบคนหรือไม่ต่ำกว่าห้าสิบคนเนี่ยไม่สามารถยื่นได้ซึ่งอาจจะเป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงกันก็ไม่อยากจะยื่นเนี่ยนะครับก็มีอีกช่องทางหนึ่งก็คือเรื่อง ยื่นคำร้องให้กกตได้ส่งคำร้องสู่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยเรื่องนี้ซึ่งผมเองก็จะนำเรื่องนี้ไปร้องต่อกกตเพื่อให้วินิจฉัยว่าสถานภาพของสสนวัฒน์นะครับณขณะนี้ถือว่า
ขาดจากการเป็นสส
สิ้นสุดการเป็นสสแล้วหรือไม่อย่างไร